คิดไปถึงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคงไม่มีโอกาสได้เดินอะไรต่ออะไรปวดสะโพกร้าวลงขาครับเวลาเรานั่งเนี่ย เหมือนแบบเรานั่งทับ ลูกกระสุนเป็นมาแบบหลายปีมาแล้วไงแต่ก็เป็นหายหายจนอาการมันปวดมากปวดจนแบบน้ำตาไหลเลยอะปวดแบบเหมือนใครมาหักข้อหักกระดูกเราแบบนั้นแหละมันกระดุกกระดิกไม่ได้เลยมันจะ เกร็งไปแบบคืออยู่ท่าไหนก็ต้องอยู่ท่านั้นไปเลยครับแล้วก็มีคนแนะนำมาที่นี่เชื่อมั่นในที่โรงพยาบาลนี้เพราะแบบเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางโดยตรงเลยครับ มันโล่ง เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย พอเริ่มรู้สึกตัวเหมือนแบบ ขาด้านข้างขวาเนี่ยมันเหมือนมันเบาวิวเหมือนแบบ เอาอะไรออกไปแล้วอ่ะมันเห็นผลเลยไงว่าเฮ้ยเรากลับมาดีขึ้นเลยแค่ชั่วข้ามคืนเฉยๆเหมือนมันปิดทิ้งไปเลยคุณหมอสุดยอดมากเลยครับทำให้ผมกลับมาชีวิตที่ดีขึ้นเดินได้ตามปกติครับเราฝากความหวังไว้ที่หมอแล้วอ่ะเราก็ต้องไว้ใจหมอเพราะผลออกมาก็ดีเกินคาดสุดยอดจริงๆครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.